สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ Lady Kim มาอีกแล้วนะคะ มาคุยกันเรื่อง สัญญาณอันตรายที่บ่งบอกว่าร่างกายกำลังขาดสารอาหาร โอเค มีอะไรบ้าง ก็สัญญาณที่กำลังขาดสารอาหารร่างกายอ่อนเพลีย เกิดจากอาการขาดโปรตีนวิตามินและเกลือแร่นะคะ แล้วก็ท้องผูกเกิดจาก การขาดกากใยอาหารและดื่มน้ำน้อย ป่วยง่ายหายยาก เกิดจากการขาดสารอาหารประเภทโปรตีน อีกอย่างหนึ่งก็คือขี้หนาวค่ะ เกิดจากการขาดสารอาหารประเภทไขมันนั่นเองนะคะ สัญญาณอันตรายที่บ่งบอกว่าร่างกายกำลังขาดสารอาหาร หลายคนนะคะ ชอบกินอาหารน้อยไปค่ะ เพราะว่าเพราะบางคนอาจจะกังวลเรื่องน้ำหนัก นั่นก็เป็นเรื่องที่ผิดนะคะ ทานอาหารน้อยไปก็ทำให้อาจจะทำให้ร่างกายรับสารอาหารไม่ครบถ้วน เรียกได้ว่า ได้อีกอย่างก็คือโรคขาดสารอาหารนั่นเองนะคะ แต่จะรู้ได้อย่างไรล่ะคะว่ากำลังเป็นโรคขาดสารอาหารนั่นแหละ ก็เรามาคุยกันเรื่องร่างกายอ่อนเพลียก็เกิดจากอาการอ่อนเพลียจากโรคขาดสารอาหาร นั้นสาเหตุมาจากร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอโดยเฉพาะโปรตีน และจะทำให้กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงไม่ค่อยแข็งแรง รวมไปถึงขาดวิตามินและเกลือแร่บางชนิด ส่งผลให้ร่างกายไม่สดชื่นนั่นเองค่ะ ขี้หนาว อาการขี้หนาวเป็นหนึ่งในสัญญาณเตือนที่กำลังบอกว่าร่างกายกำลังขาดสารอาหารประเภทไขมัน ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย แต่ก็ควรได้รับในปริมาณที่ที่เพียงพอนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือท้องผูกค่ะ การกินอาหารที่มีกากใยไม่เพียงพอ ร่วมไปกับการดื่มน้ำน้อยเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ท้องผูก เพราะกากใยและน้ำเป็นตัวช่วยให้อุจจาระเป็นก้อนอ่อนนุ่มและขับขับถ่ายง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวสุดท้ายป่วยง่ายหายช้า การที่เราเจ็บป่วยบ่อยๆ และใช้เวลานานกว่าจะหายนั้นมาจากร่างกายกำลังขาดโปรตีน เพราะโปรตีนมีส่วนสำคัญในระบบในระบบภูมิคุ้มกัน และการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมร่างกายจึงถึงได้ป่วย ง่ายหายช้า ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าตัวเองกำลังมีอาการแบบนี้หรือเปล่า และสิ่งสำคัญต้องไม่อดอาหารและกินอาหารให้ให้ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน หรือเสริมด้วยอาหารทางการแพทย์สูตรครบถ้วน ก็ได้ค่ะที่แพทย์แนะนำหรือว่าอาหารเสริมต่างๆ ที่เราหาได้ตามงบประมาณของเรานะคะ เพื่อนๆลองเอ่อลองเอาไปปรับใช้ลองคิดดูให้เหมาะสมกับตัวเรานะคะ ว่าอาการ
อาการดังกล่าวที่พูดมาแล้วนั้นนะคะ เกิดขึ้นกับเราไหม หากว่าเกิดขึ้นกับเราก็ลองปรับใช้กับตัวเราดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบนี้นะคะ ก็ฝากมาติดตาม Lady Kim คนรักสุขภาพนะคะ แล้วเจอกันค่ะ